ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับกับ stevekung นะวันนี้ก็จะมารีวิว mod ที่ผมทำขึ้นเองนะ อยากรู้ไหม mod อะไร <laughs> เพื่ออะไร mod ที่ผมทำนะคือจะเป็นนี่ แต่มันก็มีคนทำมาแล้วแต่ผมจะทำอ่ะ <laughs> ก็คือ mod fidget spinner นั่นเองอะซึ่งไม่ใช่แค่ fidget spinner ธรรมดา แต่มันโยนได้ด้วยอ่ะ บวกกับติดระเบิด อ่ะ อันนี้ก็คือเป็น แบบธรรมดาเลย นี่คลิกขวาปุ๊บก็หมุนได้นั่นเอง งอถือสองมือ <laughs> แล้วก็ปล่อยให้มันหมุนไป คือถ้าถือไว้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะหยุด เดี๋ยวมันก็หยุดของมันเองอะตอนนี้มันยังหมุนอยู่นะ ต้องคือถ้าจะให้เห็นภาพเนี่ยต้องถือไว้หลาย ๆ อันอย่าง อ่ะเรามี7สี7สีมณีแสงอะไรเด้งๆก็ว่ากันไป นี่ เนี่ย คือมีบางอันนี่หยุดละ มันจะมีบางอันที่ผมเพิ่งกดหมุนไป <laughs> มันก็หยุด มันก็หยุดของมันเองอ่ะแบบหยุดหยุดก็หยุดเลยอ่ะนี่ อย่างอันนี้มันก็หยุด หยุดเองนะส่วนอันที่โยนได้ล่ะ อันนี้คืออันที่โยนได้นะ มีวิธีการ craft ด้วย จะใช้ snowball ในการ craft นั่นเอง อ่ะ เอามาสัก 3-2 อันแล้วกัน ส่วน อันนี้ออกไป ปิ้ว <coughs> โยนได้นะ สามารถฆ่าม็อบได้เช่นกันนะ อย่าดูถูกมันนะ เรื่อง damage ของมัน ปึ๊บ พอโยนเสร็จก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ง้อเท่เดี๋ยว โยน ไม่แม่นเลย damage ของมันประมาณ 5 นะ ประมาณนี้แหละ 5 เพราะผมตั้งไว้แค่ 5 เอง เรามาลองกับ creeper กันบ้างดีกว่า พวกม็อบอะไรต่างๆ แต่เสียดายมันเดี๋ยวนะ set time เป็น night โอเค แล้วเราก็รอให้ม็อบเกิด ในระหว่างที่เรารอนะ นี่อีกอันนึงจะเป็นอันที่สามารถระเบิดได้นั่นเอง ซึ่งวิธีการ craft เราจะใช้ อย่างนี้แทน จะใช้เป็น TNT วางไว้ตรงกลางกับ fidget spinner ที่โยนได้ ลืมบอกไออันนี้ <laughs> สีขาว คือเราต้องใช้ iron bar กับ iron ingot ในการ craft นั่นเอง โอ้ย มาเลย ลิ้นพัน เอาละเราลองเสกมาสัก นี่ดีกว่า โอเค แล้วก็รอให้ม็อบมันไม่เกิดแฮะ ซอมบี้ อ่ะ นี่ก็ได้ creeper ปิ้ว <laughs> แรงเหมือนกันนะ ใช้ได้เลย นี่มาหาเรื่องบอก เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อ <laughs> กี้มันอยู่ดีๆ มันก็ผ่านตัวซอมบี้ไปเฉยเลย แต่โยนหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะตาย นี่เราใช้อันธรรมดาดีกว่า โอ้โห 5 อันกว่าจะตาย ไม่แรงเลย น่าจะมีให้ใส่ เป็นพวก potion effect น่าจะแรงขึ้น ไม่ก็ใส่ buff หรืออะไรสักอย่าง เอาละมา เรามาทดลองอะไรกันนิดนึงดีกว่าสำหรับ mod fidget spinner ที่ผมเขียนขึ้นมาเองนะ ย้ำว่าเขียนขึ้นมาเองและไม่มีแจกตาม Google หรืออะไรทั่วไปแน่นอน มา เรามาลองกับไอ้นี่ดีกว่า มันจะเป็นตัวโหดๆนิดนึงอะอย่าง ไม่ <laughs> โหดไป นี่เอาตัวนี้ก็ได้ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยว นี่มัน อันนี้ก็ mod ที่ผมเขียนเองเหมือนกันนะ นี่ ตัว Mini Brain Foster นี่ มันจะเป็นตัวที่แบบนะ คล้ายๆคล้ายๆตัวอะไรอะ เหมือนอะไรสักอย่างอะไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะนะ โอเค วิมันดึง มันดึง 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 มัน What the ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> เราจะตายอนาถอย่างนี้ไม่ได้ คือของหาย ไม่เป็นไรช่างมันนะ เอาละเดี๋ยวนะ <laughs> มันไม่ค่อยแรงบวกกับเราต้องโยนที่ไกลๆอ่ะมันถึงจะอันนี้เพราะว่าคือมอสตัวนี้เนี่ยผมเขียนไว้ก็คือถ้าเราอยู่ใกล้สักประมาณระยะถึง16บล็อกเนี่ยมันจะดึงเราเข้าไปหามัน หาตัวบอสนั่นแหละเอาง่าย นี่เอาอันโยนดีกว่าส่วนอันระเบิดนี่เราน่าจะไปใช้กับตัวอื่นนะอย่างไอเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ย what the fuck ผมว่าผมตายแน่แหละ ปล่อยกูไปแล้วต้องหนีให้ได้อะ <laughs> ไม่งั้นโดนดึงดาวดึงดาวดึง เอาไง หาเรื่องเราเป็นเซียน <laughs> เซียนในการอันนี้โยน fidget spinner เนี่ยประมาณนี้ครับสำหรับ mod fidget spinner กูไปแล้ว โอเคปะจบคลิป ไปละโดนดึงอุ๊ยดึงดาวดึงดาวดึงเดี๋ยวทำไมมันดึงไกลอย่างนี้ไปแล้ว โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้ว